เกลือเป็นหนอน ธีร์ บอยปกรณ์ เสียความรู้สึกถูกเกต กิฟสิรินาถ คนรักทรยศหักหลังใน ไทม์หมุนเวลาตาย เอฟ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เข้าโค้งสุดท้ายยิ่งเข้มข้นสำหรับ ไทม์หมุนเวลาตาย ภายใต้โปรเจกต์ ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง Original สำหรับ เอฟ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง หลังจากเมลานี แพนเค้ก เขมนิจ และธีร์ บอยปกรณ์ฝ่าฟันอุปสรรคร่วมกันมาก็ยิ่งทำให้เมลานีมีความรู้สึกที่ดีกับทีเพิ่มมากขึ้น เมลานีพยายามหาทางแก้ไขในสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือต้องจัดการหมวดนุ เพทาย ผู้ที่สั่งให้ทีมาฆ่าตัวเองเพื่อยุติเรื่องราวทั้งหมด ซึ่งเมลานีได้บอกไอเดีย เรื่องที่จะกำจัดหมวดนุให้กับทีได้ฟัง โดยให้ทีไปสารภาพกับตำรวจว่าถูกหมวดนุจ้างวานให้ฆ่าเมลานี พร้อมกับย้ำชัดกับทีว่าจะปกป้องทีให้หลุดพ้นจากเรื่องนี้แต่ขอให้ทีเชื่อมั่นเชื่อใจงานนี้ทีจะเชื่อและทำในสิ่งที่เมลานีขอร้องหรือไม่ เมื่ออีกใจของทีเป็นห่วงเกต กิฟสิรินาถ กลัวว่าจะตกอยู่ในอันตรายเพราะทีทำงานพลาด เรื่องราวของเจ้าเวลาและเวลาของเจ้าเดทไทม์โมงยามแห่งความตายทุกวินาทีที่ผ่านไป แน่ใจได้อย่างไรว่าคุณจะมีลมหายใจอยู่ได้อีกกี่วัน เวลาเดินไปไม่เคยย้อนกลับ เป็นความจริงที่เรียนรู้มาเนิ่นนาน แต่หากเกิดเรื่องพิสดารที่เมื่อวานจะกลายเป็นวันนี้ และถ้าวันนี้จะกลายเป็นวันพรุ่งนี้ โลกจะเปลี่ยนไปอย่างไร เพียงแค่คิดว่าจะหาคำตอบก็ยากเกินเข้าใจ เพราะแทบไม่มีทางเป็นไปได้เลย เมลานี แพนเค้ก เขมนิจ หญิงสาวผู้ที่เพียบพร้อมกลับต้องสูญเสียทุกอย่างในชีวิต เพียงเพราะการขับรถผ่านอุโมงค์ที่มีการบิดเบือนของเวลาทำให้นาฬิกาชีวิตของเธอหายไปหนึ่งปี ทุกอย่างที่เคยมีทุกอย่างที่เคยได้กลับถูกเปลี่ยนแปลงไปจนชีวิตพลิกผัน เป็นความผิดพลาด ของใครสักคนที่ทำให้เป็นเช่นนั้น เธอจึงได้รับของพิเศษ แทนคำขอโทษ สร้อยนาฬิกาสำหรับการหมุนเวลาไปข้างหน้าหรือถอยหลังได้ เพียงแต่มีข้อแม้ว่าหากจะเปลี่ยนแปลงวันเวลาจะต้องฆ่าหนึ่งชีวิตเพื่อใช้ในการผ่านทางเรื่องเหลือเชื่อที่ต้องเชื่อเล่าไปใครจะเชื่อแม้แต่เธอเองยังไม่อยากจะเชื่อเลยด้วยซ้ำจนเมื่อถึงเวลาได้ทำเธอจึงรู้ว่าวันเวลาที่ไม่อาจกำหนดได้อยู่ในกำมือของพิเศษที่ถืออันที่จริงมันคือสวงสวรรค์หรือของขวัญจากนรกกันแน่แต่ในความรักความหวังดีที่ทีมีให้เกตผลลัพธ์ที่ได้กลับมาคือเกตทรยศหักหลังเอาข้อมูลความลับของธีระไปบอกหมวดนุทุกอย่างเมื่อทีได้รู้ความจริงความสัมพันธ์ระหว่างทีกับเกตต่อจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามรับชมพร้อมกันในซีรีส์ไทม์หมุนเวลาตาย ภายใต้โปรเจกต์ ซี เอช เอ เอ็น จี อี สองห้าหกหนึ่ง Original วันศุกร์ที่วันที่ สิบ มกราคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีและในทุกวันศุกร์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และสามารถรับชมย้อนหลังฟรีที่แรกที่ True ไอ ดี ดูฟรีทุกเครือข่ายอัปเดตหลังละครออกอากาศทุกคืนวันศุกร์เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาที